เกี่ยวบ่มีอย่าป้อนซะติจ้ะ
เอาปะ
บ่ วันนี้ทุกคน มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วเฮ้ย
จะไพ่คอยอีกแล้ว
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ปอ
ยิ้มอีกแล้วกันว่าสบายนี่ยิ้มแล้วนะ
ไปรัดมาหอมแก้มนะมาไหมเยี่ยมแก้มมา
เออผ่านตอนเราไม่อีหยังเห็นเว้ยหนาบูดคือตูดดิสิว่า เออหนาก็ได้คือเป็นปูดคือปูดคือแม่ชี้ตั้งสิว่าอีกได้หายแบบนี้ไม่ห้ามแกะอะไรกันเลยไม่ห้ามแกะอะไรกันได้อุ้ยจะเป็นงาม ก็มีผู้ มี <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีเนาะอันทางอเมริกาส่งเงินมาให้พวกเฮาก็ได้
สบายดีเด้อพี่น้องกาตะไคร้สบายดีนะพี่น้องเนาะเอา มาพบๆกับเบา Khamseng บ้านนาน้องรัดสายกินนะพี่น้องเนาะบ่าวสุข ก็พบๆกันอยู่ที่หัวพันสำเหนือคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้ตัดสินใจเนาะโอ้ล่มกันตัดสินใจ พากันกลับพี่น้องเพราะว่าเห็นข่าวบ่ดีปานใดเนาะพี่น้อง <coughs> เห็นข่าวบ่ดีปานใดเพราะว่า ทางอาณาเพิ่นเตือนมาเนาะนะ ระวัง ภัยเอ่อ ภัยธรรมชาติภัยน้ำท่วม เพิ่นเตือนมาหลายๆอย่างว่าซั่นซะเฮาก็บ่สบายใจทางบ้านก็ ถ้าว่าน้ำขึ้นอิหยังแน่ก็ทางบ้านก็ท่วมแน่นอนเนาะเฮาก็เลยบ่สบายใจปานใดก็เลยได้ ได้เว้ากันเนาะพี่น้องออก
ที่ว่าข่าวอันนั้นหั่นบ่
ออกออกออกเดินทางกลับบ้าน
ที่ว่าข่าวแต่ว่าประเทศจีนสิปล่อยน้ำเขื่อนน่ะนะ
แม่น อ่าทางจีนเขาอ่าออกมาเตือนว่า ลาวเราเตรียมรับมือกับอ่าน้ำ กับน้ำมหาศาลเลยแหละพี่น้องเนาะ ตาเบิ่งพี่น้องวันที่สิบ สิบมื้อนี้สิบสองบ่ แสดงว่าเริ่มแต่มื้อนี้ มื้อนี้ฮะสิบสองฮะสิบหกเนาะพี่น้องเนาะตาเบิ่งว่า
โอ้คือหลาย หลายแท้
สิ เจอภัยน้ำท่วมหลายปานใดเนาะสิเสียหายหลายปานใดพี่น้อง บ่สบายใจก็เลยสิกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพื่อสิฮอดบ้านก็น่าจะหลายมื้ออยู่ดอกแต่นี่หาบ้านก็น่าจะประมาณ อย่างต่ำก็สี่ห้าคืนแหละไป เพื่อสิฮอดบ้านฮะ บ่แม่นใกล้ๆพี่น้องเฮาสิโค้งกลับไปเนาะ ขี่รถแต่เช้าค่ำเช้าค่ำเลยพี่น้องเช้ายันค่ำเลย ไปพักผ่อนเอาแต่ละบ้านแต่ละเมืองเนาะระหว่างทาง ฮอดค่ำเฮาก็พักฮอดค่ำเฮาก็พักเนาะ เอารถมาอ่า สูบเติมลมแล้วก็สิเค็งโซ่พี่น้อง เราเดินทางกลับไปเลยเนาะกลับมามื้อนี้ วางแผนไว้กับบ่าวสุกว่าสิพากันไปพักอยู่เชียงขวางพี่น้องเนาะ น่าจะฮอดค่ำพู้นแหละฮอดมืดฮอดแลงๆพู้นแหละน่าจะฮอดเนาะถ้าว่าบ่ได้แวะไสก็ถ้าแวะก็น่าจะ
บ่ได้แวะหรอกเพราะว่าอันนี้มันก็สายมันสวยเลย
ทางเบิ่งคันว่ามันยามมันค่ำมันก็บ่ได้แวะนะพี่น้องเนาะ
ไว้โอกาสหน้าซะ ถ้าได้มา ว่าสุกเพิ่นก็เติมได้เนาะลมแต่เช้าเพิ่น
ย่างแบบนี้เลยคือเป็นหยังโอ้
มันแบบ ดมออกทุกมื้อเนาะ
มันเป็นหยัง
ตื่นเช้ามานี่ดมออก
บ่เคยเป็น
ดมมักออกโดดโดดมือเฮา
มัน มันซึม
ที่ว่ามา
ยางมันซึมเบาสุกก็ซึม เบาสุกยังเบาสุกซึม
สิได้เปลี่ยนยางสิได้เสียเงินอีกแล้วแม่
แต่ Khamseng อันยางในมันมันอันนั้น อ่าร่างมันบ่ดีของ Khamseng ฮะ ร่างเล็กมันฮะ
ล่าง
ร่างมันฮะร่าง เขาบ่ได้ห้องให้บอลนั่นหัวหัวอัน
เออ
หัวหัวอันเล็ก
หัวสูบมันฮะ
เขาบ่ได้ห้องให้เขาบ่ได้เอายางห้อง มันซึมอยู่หันเนาะพี่น้อง คันว่ามันหัวคุณได้จักสิได้ให้ตัดให้เขาตัดยางแล้วก็อันนั้นเลย
สิว่าติแหละ มันบ่หัวดอกมันเศร้าหัวได้แหละ
ซึม
<laughs> มันบ่หัวดอกมันอีโต้นพอข้าวได้แหละ
เปิดลม ไป เดี๋ยวพากันออกเดินทางนำกันเลยพี่น้องแต่นี่ฮะ เชียงขวางสิเป็นจังไดเนาะสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง
อ๋อ
เอาแล้ว
อ้าวผมมาเปิดเฮ็ดหยัง
ฮะ
จักแล้ว
เออแจวเนาะ
อื้อคันบ่มีเจียวนี่หน้าแตกเลย เป็นบ้าสิกินข้าวแล้วมาเปิดถ่าย
คอยจะพูดว่าคอยมาเปิดเฮ็ดหยังลืม
ร้อน
เขาอยู่
จับเบิ่ง
เขาอยู่ไหนว่าเอาแจวอันนั้นเด้เฮ้ยต้นหวานคือว่าแต่มันเอาหยาว่าเอามันดอก
เอาเลย เออ
เขาเอาหนาม
เดินทางกลับ ลาก่อนเด้อ
หัวพัน
ครบเลยสิบแปดแขวง
เห็นบ่ประตูหัวใจหัวใจหัวพันทุกคน เพลงไอ้ไม้พี่ดมพรใจสาวหัวพัน
นะ
ว้ากินข้าวส้มวิวพุ่นได้ฮะ
ที่ได้มันบ่เป็นวิวเมืองเนาะ
มันวิวหลักล้าน
นั่งจังได้ละบัดนี้
เป็นวิวเมืองคือสิครับ
นี่ละ ก็เหยียบไปเลย
โอ้ยโย น้ำเฮียเฮ้ย บ่ไหลทางนี้ต้องมาทางนี้
กินก็ออกเดินทาง
แดดมันส่องทางนี้
ก่อนลา
ก่อนลา ซ้ำเหนือ
<coughs> นางเอาจังซี่แล้วเนาะ
อืม เขาเหยียบไปเลยนะ
ทางนี้บ่แจ้งบ่
บ่
หิวข้าว
ตัวหน่อยก็ล้างมือ
ซื้อหยังเคยมากิน
ที่
สิอันนั้นกับใส่กรอก
ที่หมูกับ ที่ม้า
<laughs>
นี่แหละพี่น้องกินข้าว
เจียวอ่า ปลาบ้ำบ่
เจะประบำซ้ำเนื้อ
เพราะว่า
ตำเนื้อ
ซ้ำเนื้อ
ของแม่ตำให้
ไก่
ขอบ
เรา
ที่สิ้น
เจอ
ตำเองแล้วอ่ะ
สุดการเดินทาง
ขอบเจอแอม แอม
แอมแอมเทา
อิหยัง แอมเท้ากับแม่เท้าแอมกับแม่ ขอบเจอเอเอเดอแอมจ้า
ก็ออกมาคนมืดเลยเห็นบ่
เออฟ้าฟ้า
มันสิตกบอลภูเขาบอลเนาะขึ้นภูเขานะ
ปูนพรฝนเนาะ ทางไหนเข้ามาทางนี้ทางนั้น ทางนี้ได้อเนาะ
เกี่ยวไปเกี่ยวมาบอกทางอะไร เกี่ยวเขาอยู่บุบบับบุบบับอยู่
เข้าหนึ่งก็ ห่อเพื่อสิวิทย์อันนั้น
ขอบใจเอเอเด้อ
สองสองร้อยกิโลใส่เวลา
เอ็ม เอ็มเยอะอ๋อเยอะ
เจ็ดชั่วโมง
ขอบใจสาวตุกตาเด
ต้องหิวขาวเนี่ย้
อ
แม่นต้องขอบใจสาวตุ๊กตาเนาะ
พอดี ไหนแจ่วปลาบ่ำมาจำกับจีนแห้งกับข้าวเหนียว
สุกอยู่บ่เคย สุกอยู่ดีเนาะ
สุกอยู่สิ
กินก่อน ไปนั่งน้ำถ่ายกินน้ำดังก็ได้ขอบ่ได้ครับ <laughs> เสียอยู่บ่เฮ้ยแจ่วปลาบ่ำซ้ำเนื้อ
นั่งมาให้ที่
เอาบ่ เสียบแล้วบ่วันนี้
อืมขอปากอะ แต่ กำลังจับมาให้แกะบ่ละ
เล่นโมกอีก การเล่นโมกอีก
บ่ได้ดินแน่นี่
สุกอยู่
อืมหลายคนก็ว่า น้องลาดอันมานี่อย่าสิลืมแจ่วปลาบ่ำซ้ำเนื้อเด้อว่าซั่นเป็นของขึ้นชื่อทางซ้ำเหนือเนาะ
เขาเฮ็ดบ่อยอันนั้นเนาะ
น้องหาม
เขาอบควันรู้จัก
ดังไพ่อีกนะ
จะถามเขาอยู่บ่ว่ามันสุกแล้ว
สุกแล้ว
สุกแล้วค่ะว่าข้อยย้านเขาอบควันบ่จักมันเป็นแดงๆงั้นบ่
อืม อ่ะ
อบควัน
สุกแล้ว
กินข้าวได้
มามามา
ให้กินข้าวเด้อ
กินข้าวนำกันได้ได้
มากินข้าวนำกันนะจ้า จื้อจื้อเพลงเหรอ
เพลงไผ
ได้บ่ได้
ตาย
เพลงกระต่ายบ่ อู้รถเขาเรียนไวไว
โอ้ อิ่มเลย
บ่เคย
อิ่มอกอิ่มใจ
บ่แล้วว่าอิ่มข้าวก็ได้สิว่ามาได้เปลี่ยนได้จ้ะ ยิงยาวด้วยได้เดี๋ยวนี้
เงาเลยกัน มีหยังกันยัดใส่ได้
สบายดีเด้อทุกคน กินข้าวก่อน ป้าดผู้ เราผุมาแล้ว
เจาะมันเป็นอะไรให้คนกินก่อน โอ้ยทางมันจริงๆ
บรรยากาศ
คนบ่มีเขียวเนาะ
อืม
เขียวบ่มีอย่าป้อนซะติจ้ะ
เอาปะ
บ่ วันนี้ทุกคน มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วเฮ้ย
จะไพ่คอยอีกนะ
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
บอ
ยิ้มอีกแล้วกันเราซื้อไปนี่ยิ้มแล้วนะ <laughs>
แต่รัดมาหอมแก้มนะมาไหมเอียงแก้มมา
เออผ่านตอนเราไม่อีหยังเห็นเว้ยหน้าบูดคือตูดดิสิว่า เออหนาก็ได้คือเป็นปูดคือปูดคือแม่ชี้ตั้งสิว่าอีกได้หายแบบนี้ไม่ห้ามแกะได้เลยไม่ห้ามแกะไม่ได้อุ้ยจะเป็นงาม ก็มีผู้ <laughs> มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอันทางอเมริกาส่งเงินมาให้พวกเขาคนละห้าสิบเหรียญทุกคนขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นบ่ออก
อืม ขอบใจเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ
ชื่อประสงค์นามเนาะ
เออสิสิ้นสุดการเดินทางเลยพี่น้องเลย
จ้า
เดือดใหญ่ย้อยซับยังไงวะยับใหญ่ใส่สวยกลับบ้านแล้วบัดนี้
พอดีได้ค่าค่ากับข้าวกับค่าอันน้ำมันรถมื้อบาท
อืมอืมอืม
ต้นแมงภู
โอ้มันบ่เป็นหยังแม่งอันนั้น
บ่
แม่งขี้หยอด
นี่ ทุกคน
ขอบใจเด้อขอบใจพ่อวะ
อ้าย
อ้ายขอบใจอ้ายเด้อขอบใจอ้ายทางอเมริกาขอบใจเด้อหลาย
อ่ะจับจับเว้ยเป็นหน้าปกอ่ะขอบใจเด้อขอบใจเอเอเด้อ
ขอบใจเอเด้อเป็นคนเชียงขวางบ่
บ่ <laughs> บ่อยู่เสียงกวางเลยเสียงกวางอยู่หัวพัน
พอได้ค่าน้ำมัน ได้ค่าน้ำมันสองเทื่อแล้วพี่น้องมาซำเหนือขอบใจเด้อขอบใจ
อืม
เจอเด้
หลายๆขอบใจทุกคนนั่นแหละที่
อ
support พวกเราเนาะตั้งแต่เริ่มเดินทางมา ก็มีหลายทานอยู่
ขอบใจขอบคุณกันบ่มีอ่าพ่อแม่พี่น้องอ้ายเอื้อยน้อง เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี support เฮาเฮาก็ไปบ่ฮอด
แม่น
บ่ครบสิบแปดแขวงเด้อทุกคน
บ่ครบ สิสิฮอดก็อย่างแต่แถววังเวียงหรือว่าหลวงพระบางแหละคำแสง
เออ ฮอดวังเวียงก็เลยกลับ
อืม
ไปวังเวียงก็มีผู้ซอยไปหันไปนี่ก็มีผู้ซอย
มันใช้เงินหลายเนาะ
ถือว่าบะ
แม่น
อ่าทะลุเป้าหมายเราวางไว้เนาะก็คือสิบแปดแขวงก็คือ
เออ
ได้จบสิ้นภารกิจลงไปพี่น้องสำเร็จเรียบร้อย
สำเร็จ เริ่มกลับบ้าน
ทำแต่เดียว
สิบแปดแขวง
มีแต่
อีกแล้วบัดนี้
เริ่มอวยกลับ
ไปกลับบ้าน
อวยกลับก็สิบ่ได้กลับฮอดบาดเดียวดอกทุกคนเพราะว่าหนทางมันไกลเนาะ
อย่างต่ำก็สี่ห้าคืนยังวะ
แม่นประมาณนั้นล่ะ
หนทางมันไกลเราก็ต้อง
อืม
เพราะว่าสิแวะหมู่แน่เนาะ
ได้พัก
อยู่หมู่อยู่สวรรค์เขตแน่นะ
แม่นบ่โมเดออันหรือแฟน
อืมแบบผู้สาว
เมียเมีย
เมียสองคนพุ่นเมียว่าสุกอยู่
อืม
แวะเมีย
สวรรค์น่ะ เมียเมียเก็บ
แบบเมียขาว แบบเมียขาวกับเมียอำมาลา
ส่วนหลายคนนอกคนนอกอาจจะบ่รู้
เอ้ยบ่แม่นเจขาวแล้วกลับแล้วไปปากเซบ่
แล้วไปบ่
อืมเป็นนั่นน่ะอยู่
เอากับนำทีมงานอันนั้นบ่
มันหลายหลายเออได้
คนนอกอาจจะบ่รู้เนาะว่าพี่ว่าบ่าวสุขโสด
อืม
แต่แท้จริงเพิ่นมีเมียแล้วเด้อพี่น้องสองคน เพิ่นมัก
เมียเป็นเมีย
เพิ่นมักอยู่ทางเซโนพี่ได้เพิ่น มักคนทางพี่เนาะ
เทโนกับอิหยังก็
ปากซอง
เดี๋ยวปักซอง
ปากซองอาหารน่ะ
สองค้อน
อืมกลัว กินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อ
อ่ะพี่น้องพากินข้าวกินน้ำ Khamseng บ่ทันได้หิวพี่น้องไปกินอันน่ะ
กินข้าวส้มวิว
กินปั่นอันน่ะ
แบบ
ก็เลยบ่ทันหิวกินสองคำเนาะ
กำมาแล้วนะ
อิ่มก่อน
ขอตรงหน่อยก่อน
ได้ผู้ละห้าสิบเหรียญเนาะก็ขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะ
อืม
ห้าสิบเหรียญก็เอาเป็นเงินกีบพี่น้อง ก็ถือล้านล้านเอ็ดบ่
งานบ่เต็มเอ็ด เขาเติมใส่หายเลย
ปกติจะเท่าไหร่กาแฟสามสิบสองสามสิบห้า
สามสิบแปด
สามสิบแปด
ค่าห้องเด้
สองแสนสามสิบแปด
ค่าห้องเท่าไหร่สองแสนเนาะ
สองแสน
หักให้ห้าคืนก่อนบ่
เอา ให้เลยฮะ
เออ
เฮ้ยเมื่อวานนี่ก็ซื้อกาแฟโซกินอยู่เลยเมื่อวานนี่เลย
เออขอบใจเอเลย
กับเจเลย
ก็ติดเราตอนนั้นได้สี่สิบ สามสิบบ่ ก็อย่า
สามสิบกะ
ฮะฮะ
หารกันในตลาดซะ
ไปฮะ เออ
อืมตลาดเขาก็ซื้อเฮ็ดได้ห้าสิบก็พอๆซ้ำกันแหละ
หัก
อ่าจ่าขอรถสุนบัตร เจอของ
น่าได้จะซื้อไปเลยเลย
เสียไปเลย
เรื่องนี้ก็อยากซื้อ
เสียเมืองเปล่า
ซื้อกระถอกกระทง
เอาไปยัง
ซื้อเมื่อหายเจอยู่บ่เลย
ยัง
ทงค่ะ
ซื้อแล้ว
บอก
ไหวซื้อแล้ว
ซื้ออันนั้นกระทงมาฝากเมียเพิ่นทุกคน
<laughs> กระทงกาอัน
อยู่ไหนนะคะ
กา
แม่ยังบ่ฝาก
แก้ว
กาลูกแก้วเลย
ให้ฝากให้เมีย
กาลูกแก้ว
ฝากให้เมียเขา
โอเคพี่น้องไปมีแต่ไปเดินทางนำกันต่อพากินข้าว
ขอกินพ่อ มาคนเนี่ย
ย่านพ้นย่านพ้นฝ่าเพราะว่า ตอนนี้ฮะพุ่นมันก็ค่ำอยู่แล้วนะพี่น้องระวังการเดินทางของเรา แต่ว่าเราสิซักษาแน่ก็ย่าน
บ่ให้มันมา
ย่านมันค่ำแล้วก็อีกอย่างก็ย่านฝนพี่น้องหน้าฝนแต่ก็มีพายุเข้าอีกเนาะพี่น้องเราก็ เบิ่งนั่นแหละ
ก็สิย้านหันแล้วเฮามีบทเรียนแล้ว
อืม
ก็สิย้านฝน
โอเคพี่น้องไป บ่ได้ขาดแคลนเด้ออันพงสาลีอันนี้ เชียงเอ่อหัวพันนี่
แก่นหลาย
อืม หากแต่ยังยังบ่ทออันสารวัตรบ้าน Khamseng ดอกบ้าน Khamseng นี่
วันมันบ่เคยขาดแค่
บ่เคยขาดแคลน
คือว่า
น้องแก่นเต็มเลย
เออนี่ก่อนอ่ะ
นี่แหละพี่น้องอุบัติเหตุเนาะในค่ำคืนที่ตอนเราเดินทางมาตอนแรกเนาะพี่น้อง ก็ มันเป็นจุดพักรถนะพี่น้องก็สิ <laughs> แต่ว่าเราบ่เห็นหยังพี่น้องเนาะ
เป็นแบบนี้ทุกคนพูดเป็น
เห็นบ่เนี่ย
เป็นบ่
นี่นี่แต่ว่า
เออ แม่นบ่ นี่แหละทุกคน เป็นผาสูงกัน
ดีแต่ว่ามันบ่มีต้นไม้เนาะบ่มีต้นไม้ใหญ่แบบว่าง่อยนาผาหั่นน่ะ ถ้ามีต้นไม้ใหญ่มันอันนั้นลงมาฮะ อาจจะเจ็บพี่น้องเนาะอาจจะเจ็บหนัก ดีแต่ว่ามื้อน่ะหั่น คำแซงเห็นทางมันกว้างนี่ก็เลยมาจอด เพราะว่าบอนบอนเขาพักรถนี่นี่เห็นบ่เขาจอดพักรถ
พูดมาจอดวัน เอาเจียว ตัวนี้กับตัวนั้นเฮ้ย
ไปไปไป
น่าจะตัวนั้นบ่จ้าผู้
อืมเขากวาดออกเขาเหยียบออกเห็นบ่
เจออยู่บ่นี่ เพิ่นเจอแล้วเพิ่นโก้กันว่า
โอ้ <laughs> วันนี้ วันนี้แหละ
บ่นี่เป็นหยังบ่นี่ฮะ
วันนี้แหละที่เจ้าแลนนั่น
วันนี้แหละ
แลนต้าสวดนั่น
มันก็ได้สีเหี่ยว
<laughs> ฮันแหละบ่ถ้าจอดรถแถวนั่นแหละ
เอออยู่หันแหละ แลนมาผีเลย แลนมาหินมัน
<laughs> เล่นปก
มันเป็นหินพุยหินบ่ มันตกลงมามันแตกมันก็พัวออกมาผีมันสาดออกมาผีมาถึกรถถึก
ป้าพี่โช
แต่เป็นหินแบบแข็งๆใช่เลย
มักสูงๆเนาะ
จักสิว่าจะได้หินแบบแข็งๆที่มันตกมามันบ่แตกอะหินแข็งๆอะมันกิ่งอะอะ
เออ
ที่เข้าอันนั้น
แบบว่ามันตกลงมามันกิ่งมันแห้งอะมันกิ่งกิ่งมาตั้มรถตั้มคนอะลงพูน
อันนี้ ก็หันได้หอยมันโด่งเนาะพูนอยู่เทิง
อันนี้เขาอันนั้นกวดออกเขี่ยออก
อืม
และกลางคืนเราก็บ่เห็นหยังนะน้ำมือนั่นฮะ
อึ๊บ
มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า อันตรายอีหลีนะเสี่ยงอีหลีนะ
แม่ มันดังมา
ความเสี่ยงอะเออ
แห้งๆนึงได้ทุกคนในกล่องอาจสิบ่ได้ยินคักปานใดเนาะ
อืม
แต่ว่าอ่าความเป็นจริงค่ะ จะน้องแรดห้องว่าซั่นซะ อย่าลงมา มันคุน่าจะว่ามันดังตึกหันมันน่าจะต่ำตัวเทิงตัวภาคสองหันเนาะ
เออมันกิ่งออกมาแล้วมันก็
เออ
โผล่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 มันแตกมันโผล่
โอ้มันค่ายาซื่อๆนี่เฮ้ยหานเห็นบ่ เป็นก้อนที่เทิงก็มี ค่าหัวหยา ตัวภาคสอง
ถ้าเป็นต้นไม้ยังอยู่เทิงนะเฮาน่าจะเจ็บเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
เฮาเจ็บแน่แน่นอนถ้าเฮ็ดต้นไม้ใหญ่ กิ่งมาแล้วมันสิต้นไม้ใหญ่มันสิพาดเลยนะมันสิล้มพาดทางเลย นี่จะเบิ่งตัวนี้ลง
อ่าอันนี้ดอกใหม่ได้นี่เนาะ นี่จังซี่ค่ะมาดอกกันดอกจังซี่หันโอ้
มันอยู่นี่บ่
บ่แม่น อยู่เทิงอยู่อันนั้นหั่นน่ะหรือว่าตัวนั้นก็ตัวนี้แหละ ตัวเขาถ่ายทำอิฐ
เพราะว่ามันตกลงกันนะมันลายแต่มันเป็นก้อนมันใหญ่มันใหญ่ มันชั่วมาก
ก็กวด เอามันเป็นข้องอยู่ดุมเด้เขาก็กวดกวดดงข้องนั่นแหละ ลาบเลยเป็นบ่เทียนเลย
ก็สิพากันเดินทางกลับพี่น้องจากนี้ไปจากคลิปนี้ไปก็จะเป็นแบบคลิป ถ่ายคลิปการเดินทางกลับบ้านของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ก็มาเบิ่งจุดที่เกิดอุบัติเหตุกับพวกเรา
แม่น ก็ถือว่าครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ในการเดินทางของเฮาก็ครบสิบแปดแขวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ดีใจหลายพี่น้องเนาะ
ครบทุกรสชาติ
แม่นได้ทุกรสชาติ
เออ
ก็คือ เฮาเอาแหละเนาะการเดินทางมันต้องมีอุปสรรคพี่น้องเนาะบางคนก็ บ่มักบางคนก็มักพี่น้องคือคำแสงนี่ก็มักเป็นชีวิตจิตใจเลยพี่น้องมักในการเดินทางมักออกทั่วไปรู้จักบ้านพี่เมืองน้องรู้จัก แม่นเปิดเปิดมุมมองเปิดมุมกว้างให้เจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ได้สัมผัสกับอ่า
ธรรมศาสตร์
ธรรมชาติหรือว่าคนอ้อมข้างคน ภายนอกเนาะ
เอาลงอีกแล้วเอ้ามันลงบ่แม่นมันลงบ่ว่า
ลงตลอด
อยู่ฝนตก
น่าจะฝนตกเมื่อวานนี้ อืม มันลงตลอด
คันผู้ใดสิมาเที่ยวก็แนะนำหน้าหนาวเด้อทุกคน
หน้าหนาวพี่น้องถ้าว่าอยากมาสัมผัสบรรยากาศหนาวๆแล้วก็หมอก
หน้าหนาวก็เขียวคือกัน็
หมอกเต ม หน้าหนาวนี่สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ
แต่ว่าหน้าแล้งก็สิบ่เขียวปานใดเนาะ
หน้าแล้งก็อาจจะบ่งามปานใดหน้าแล้ง มีแต่หน้าหนาวแหละ
หนาวก็อันตรายอีกทุกคน
แต่ว่าเฮาอืม แต่ว่าเฮามาหน้าฝนก็หน้าฝนนี่จะได้ครบทุกอย่างเลย มันจะได้
ได้เห็น
รสชาติหลากหลายกว่าหน้าหนาวอีกพี่น้องเนาะ
ได้เห็นเป็นเป็นเจือน
อืม
หน้าหนาวก็สิได้เห็นแต่ดอกซากุระ ดอกซากุระซ้ำเนอซ้ำใต้เด้อบ่ คักอีดีคักอยู่ทุกคนคักคัก ไม่ได้ขนาดแต่
ไปพี่น้องออกเดินทางกลับบ้านเฮาเนาะ เป็นกำลังใจในเด้อทุกอีพีการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจหลายรู้จักฮักแพง ชีวิตชีวิตก็ถือว่าบ่มีไผตัวได้เลยแหละอยู่ประเทศลาวเนาะเฮาก็ไปทุกบ่อนทุกแขวงที่
ว่าบ่
มีอยู่ในประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
หาอะไร
อาจ มุมมองอาจเล็กๆน้อยๆจุดเล็กๆน้อยๆอาจจะบ่ครบเนาะก็เอาไว้เก็บทีหลังซะเอาไว้
บ่ละเอียด
อ่าตั้งทริปใหม่ เนาะมาเก็บตามหมู่บ้านเป็นส้นเผานั่นส้นเผานี่เนาะพี่น้อง นี่เราเอาหมูแตงมาวางขายเลย ถูกเห็นว่าเขามาแต่สวนแต่ให้เขาเอาหมูแตง ไปพี่น้องอำลาพาจากเด้อเป็นกำลังใจให้พี่น้องเดินทางก่อนบ๊ายบายสบายด
โฆษีณาในเด้อทุกคน ฝนมาแล้ว
อันนั้นอยู่แจ้งอยู่ทางหน้า